เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนยาอันใดกิน
โอ้ ย
โอ้ย อันนี้ยาแก้ไอแม่น้ำเสื่อม อะ พ่อขอน้ำแน่ เฮ็ดขวมเบิดล่ะ จับดีๆที่แหละ เออสิให้หมูจับให้ โอ้ยมันเก่งมันจะกินยา
โอ้ย
เร็วๆเร็วๆมันสิเหีย โอ้ย
นั่น
นั่นเพิ่นเบิ่งผู้ใดนะนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
จ๊ะเอ๋
ย
จ๊ะเอ๋ ว้าย
โอ้ย
จ๊ะเอ๋ใครอ่ะ วันนี้พี่เสือจะกินยา ไหนล่ะสอน
จน
กินยา
จน
เสือชอบกินยาบ่ลูก
จนนะจนนะจนดา
จอนนะ จอนนะ
จนดา
จอนกินยา
จนไหนอยู่จ้า
เนี่ยช้อนกินยาเสือเนี่ย เอาเสือกินน้ำก่อนเอาตักกินน้ำ ตักกินยาโอ้ย